อย่างที่กราบเรียน ทุกวันเนี่ยนะครับ เงื่อนไขยุบสภา จะยุบกันในจังหวะไหนจะยุบกันเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับ3เงื่อนไข
ค่ะ
เงื่อนไขที่1จะโปรดเกล้า2ร่างกฎหมายลูกลงมาเมื่อไหร่
ค่ะ
เงื่อนไขที่2คณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำการแบ่งเขตเลือกตั้งเสร็จแล้วหรือยัง
แล้วประกาศออกมา
และ3
3คือ
รวมไทยสร้างชาติพร้อมหรือยัง
วันนี้ไง
โอเคไปกันทีละ step
ค่ะ
2ร่างกฎหมายลูกยังรอกันอยู่
รอค่ะ
การแบ่งเขตเลือกตั้งเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ผมเชื่อว่าปลายสัปดาห์นี้เผลอๆจะประกาศ
จะคลอดออกมาได้ไม่น่าใช้เวลานานแหละ
เผลอๆปลายสัปดาห์นี้ช้าสุดเนี่ยต้นสัปดาห์หน้าก็คงจะประกาศการแบ่งเขตทำไมผมจึงพูดอย่างนั้นเดี๋ยวจะย้อนนะ
ค่ะ
เงื่อนไขที่3ที่ว่ากันด้วยเรื่องรวมไทยสร้างชาติพร้อมหรือยัง
ค่ะ
พร้อมรบหรือยังในสนามเลือกตั้ง วันนี้9 กุมภาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เราจะได้เห็น คงประเมินความพร้อมของลุงตู่และของรวมไทยสร้างชาติจากบิ๊กอีเวนต์ค่ำคืนนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์
ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจใช่ค่ะก็น่าจะพร้อม
ไอ้ความพร้อมมันดูจากอะไรความพร้อมไม่ได้ประเมินจาก เดี่ยวไมโครโฟนลุงตู่จะพูดอะไรคนเขาเฉยๆในแวดวงการเมืองเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรกันนักหนาหรอก
ค่ะ ค่ะ แต่เขาจะดูตรงไหนคะ
แต่เขาจะดูสองอย่างอย่างแรกก็คือ
ค่ำนี้
prop ประกอบฉาก prop ประกอบฉากลุงตู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจวันนี้
ค่ะ
ประกอบด้วยสสระดับตัวจริงเสียงจริง หวังผลได้
ขนาด
ในการเลือกตั้งประเภทเขตหรือเปล่า ในจำนวนนี้มามากน้อยแค่ไหน
มามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดูหน้าดูตา
อย่างที่สอง วอลเปเปอร์หน้าตาหล่อๆสวยๆดีๆอย่างเช่นดร.วิรไทสันติประภพ มีมาแจมอยู่ข้างๆตัวลุงตู่ด้วยหรือเปล่า เท่านั้นแหละ หนึ่งมีสสระดับตัวจริงมามากน้อยแค่ไหนสองวอลเปเปอร์หน้าตาดีๆมาประกอบฉากมีบ้างหรือไม่
ต้องดู ก็รอดูเย็นนี้ค่ำนี้
ประมาณนี้สองอย่าง สองอย่างนี้มันพอ จะประเมินความพร้อมได้นะ โอเคย้อนกลับไป
งั้นก็ต้องรอ
เงื่อนไขที่2 เรื่องเงื่อนไขยุบสภา
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันด้วยเรื่องกกต.แบ่งเขตเลือกตั้งเสร็จเมื่อไหร่
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับเมื่อวันที่ 5 มกราคม
ค่ะ
5 มกราคม กระทรวงมหาดไทยก็ได้ส่งข้อมูลทะเบียนราษฎร์ณสิ้นปี
31 ธันวา 65
2565 มาที่กกต.ละ
ใช่อัปเดตเรียบร้อยส่งกกต.และหน้าที่คุณก็ไปแบ่งพื้นที่กันนะคะแบ่งเขตเลือกตั้ง
กกต. ก็จะหยิบฉวยเอาข้อมูลประชากรณ 31 ธันวาคม 65 เป็นฐานในการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเขาจะเอาข้อมูลตรงนั้นของแต่ละจังหวัด มาคำนวณจำนวนสสที่แต่ละจังหวัดจะมีได้เสียก่อน
จังหวัดจะมีได้ ใช่ค่ะ
ย้ำนะครับกรณีนี้หมายถึงจำนวนสสเขตของแต่ละจังหวัด สสเขตในการเลือกตั้งครั้งใหม่งอกขึ้นมาเป็น400ปฏิริษีเหลือ 100 โอเค
ค่ะ ชัดเจนอันนี้รับรู้รับทราบ
เอาละครับไปดู จังหวัดที่จะมีสสมากที่สุดอันดับหนึ่งนั่นก็คือ
กรุงเทพมหานครนั่นเองจำนวนสสนะคะที่จะมีก็คือ33คนค่ะ
จำนวนประชากร
5,490,000 คนค่ะ
ความเป็นจริงกรุงเทพมีคนมากกว่านี้
เป็น10 ล้านนะเขาบอก
แต่ตรงนี้ว่ากันตามทะเบียนราษฎร์
ใช่ค่ะที่มีการจดแจ้งนะคะ
โอเค และก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะเท่านี้ค่ะ
อันดับสอ
โคราช
งโคราช
นครราชสีมานะคะมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งสสทั้งหมด16คนด้วยกันประชากรก็ 2,630,000 คนค่ะ
โอ้จังหวัดใหญ่มากนะ
ใหญ่โคราชตอนนี้เป็น16แล้วอะ
อันดับ3มี3จังหวัด
ใช่ค่ะจังหวัดแรกของอันดับ3นะคะก็คือเชียงใหม่นะคะมีสสได้11คนนะคะพลเมืองเขาอยู่ที่ 1,790,000 คนตามมาด้วยขอนแก่นก็11คนสสเช่นกันนะคะ 1,780,000 คนแล้วก็อุบลราชธานีมีสส11คนเช่นกัน 1,860,000 คนค่ะพลเมืองประชากรนั่นเอง
ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งวิธีคำนวณจำนวนสสของแต่ละจังหวัดกกต.เขาคำนวณเป็น2เด้ง
ค่ะ
เด้งที่1ก็หารไปตรงๆก่อนมันก็จะเหลือเศษ
ค่ะ
ที่เหลือของแต่ละจังหวัดนั้นมันก็จะมีสูตรกำหนดเหลือเท่าไหร่ จึงจะสามารถมีสสเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่ง
ปัดขึ้นใช่ไหม
ถ้าเศษที่เหลือไม่ถึงกำหนดก็จะไม่ได้สสเพิ่ม
ปัดลง ก็ไม่ได้เพิ่ม
ดังนั้นอย่าแปลกใจทำไมอุบล 1.8 ล้านได้11แล้วทำไมเชียงใหม่
เชียงใหม่ 1.7 ล้าน
1.7 ล้านก็ได้11 เข้าใจกันตามนี้นะ
ค่ะ
อันดับ4มี2จังหวัด
ใช่ค่ะก็คือชลบุรีกับบุรีรัมย์ชลบุรีมีสสได้10คนนะคะพลเมืองประชากรอยู่ที่ 1,590,000 คนแล้วก็บุรีรัมย์ 1,570,000 คนนะคะมีสสได้10ค่ะ
อันดับ5มี4จังหวัด
ประกอบด้วยศรีสะเกษนะคะมีสสได้9คนนะคะพลเมืองศรีสะเกษอยู่ที่ 1,450,000 คนอุดรธานี 1,560,000 คนสงขลา 1,430,000 คนและนครศรีธรรมราช 1,540,000 คนมีสสได้9คน
อธิบายไปแล้วนะครับว่าวิธีคำนวณจำนวนสสของกกต.เขาทำเป็น2ขยักขยักที่1ก็เข้าสูตรก็หารมันไปตรงๆก่อนมันก็จะเหลือเศษ
ค่ะ อืม
จังหวัดไหนที่เศษที่เหลือมันถึงกำหนดก็ได้ปัด ก็ได้สสเพิ่มอีกหนึ่ง
ปัดขึ้น บวกสสหนึ่ง
ถ้าเศษที่เหลือมันไม่ถึงกำหนดคุณก็ไม่ได้สสเพิ่ม
ปัดลง อืม
ดังนั้นอย่าแปลกใจสงขลา 1.4 ล้านได้สส9คน ขณะที่นครศรีธรรมราช 1.5 ล้านก็ได้9คนเข้าใจกันตามนี้นะ
ล้านห้า ค่ะ
โอเค เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ
อืม
สุชาติเสเฮง
ค่ะ
รมวแรงงานอดีตผอ.พรรคพลังประชารัฐยื่นใบลาออกจากพลังประชารัฐแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะยื่นเรียบร้อยแล้วนะคะมีผลนะคะ6 มกราคมที่ผ่านมาค่ะอืม
6 มกรา
ค่ะ
โอเควันศุกร์
ใช่ค่ะ
มีผลวันตั้งแต่วันศุกร์
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้เสเฮง
เปิดตัวไง
จะนำทีม จะนำฝูงลูกเจี๊ยบจะนำฝูงลูกเจี๊ยบ
ยกทีมยกทีม
ไปโชว์ตัวไปประกอบไปเป็น พ็อปประกอบฉากลุงตู่ด้วย
แน่นอนค่ะก็จะมีทีมของกลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ